Peggy eighteen.
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามาลืมกด
โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมครับ อยู่กับผมนะครับ Art Gamer ที เอส ครับผม อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Black Squad ครับผมนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวครับ อยู่กับคุณเอกเช่นเคยครับผม คุณเอกเข้าไปยังอ่ะ ผมจะเข้าไปแล้ว
จะจะจะมาเลยจะมาเลย
โอเคครับผมครับ กดติดตามไปนะครับ กดพร้อม โอเค มา
โอเค let's go
ยศคุณเท่าไหร่เนี่ย จ่าสิบตีแล้วเหรอ โห แป๊บเดียวคุณขึ้นเร็วจังอะ คุณจะตามผมทันแล้วเนี่ย
อืมต่อไปก็จ่าสิบเอก
อ๋อ แล้ว แล้วผมอะยศ ยศอะไรฮะตอนนี้
ส่วนยศจ่าจ่าสิบเอกขั้นห้า
อืม โห คุณไล่ผมมาทันแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย
โอ้ยไกล
โอเคครับผมครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยครับผม
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดปะนะ
ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ทีมเดียวกับคุณเอกหรือเปล่าครับผมนะครับ ต้องลุ้นครับผม ในแมตช์นี้ครับผมนะครับ จัดไป
คุณอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ดูชื่อดิคุณอยู่ผมปะ
นิดนึงนะ อ่าใช่
เฮ้ยคุณอยู่ทีมเดียวผมเว้ย
เจอทีมเดียวกันเลยโห แมตช์นี้ครับผมนะครับ
ตอนนี้เพื่อนรักต้องมาช่วยกันแล้วแหละอุ้ยเชี่ยมาถึงแตกเลย
แมตช์นี้ผมเกลียดมากเลย
ข้างบน
ผมไม่ค่อยถนัดแมตช์นี้เท่าไหร่นะ อยู่กับ Black Squad ครับผมนะครับ เอ้ยเชี่ย โอ้โห
ไม่อยู่ข้างบน
กำลังจะเคลื่อนระเบิดเลย โอ้ปิงสองร้อยว่ะคุณเอก
อ๋อ
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ยเฮียมันมีป้อมปืนไอ้เฮียฉลาด
ไหวไม่ไหวก็ถามใจเธอดูอ่ะนะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะชาร์จไอ้เฮียนั่นนะ
ชอบโผล่มาตรงนี้ใช่ไหม วางระเบิดดักไว้ก็เลย
โอ้โหโคตรเกลียดป้อมปืนมันเลยคุณอาร์ตมันมีป้อมอยู่ข้างนอกเว้ย
ใช่ มันกดตัว วี ไง คือถ้ากดตัว วี มันจะเสก เสก เสกป้อมปืนไว้คุณเอก
ใช่ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ทันโอ้โหไอ้เฮียอยู่นี่
โอ้
เอาปืนกูไปใช้อีกกี่ดอก
โคตรโคตรจริงหลายทีอ่ะ ฝ่ามันจะตายอ่ะ ปิงผมเยอะไงคุณเอก
ใช่ใช่
แต่ผมอยากเล่นแบตเมื่อกี้มากกว่านะ แบตเมื่อกี้ดีกว่านะ โอ้ยเชี่ยแม่งเต็มเลยเนี่ย
โอ้โดนตัวเองฆ่าไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ฝ่าเนี่ย ฝ่ายิงมันได้เนี่ย ผมวางระเบิดไว้ตรงนี้
โอ้ผมฆ่าไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้แม่งซูม ให้ตายเถอะ
โอ้โหมันเยอะจังวะ เริ่มร้อนเริ่มร้อน
เริ่มร้อนใช่ไหม คิวได้สองตัวเอง
ยังคิวไม่ได้สักตัวเลย
ค่อยๆ ค่อยๆเล่นไปเพื่อน
กูไม่ไปทางเนี้ย
ปิงคุณเท่าไหร่วะ เอาหนึ่งนะ
ปิงผมหกสิบเองแต่ยังคิวไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ เฮ้ยพอแล้วว่าผมก๊อตนี่หว่าเนี่ยอ้าวไม่โดนระเบิดผมโคตรเซอร์ไพรส์เลย บอกแล้วนรกมีจริงครับผมนะครับ
ใจร้อนด้วยแหละผมชาร์จอย่างเดียวนะ
เฮ้ยมันโดดร่มมาแล้วเว้ย
โอ้ยเออข้างบนก็มาข้างล่างก็มา
เย็นไหมเพื่อน
ตายรัวๆเลย บนก็มาล่างก็มาจะเก็บบนก่อนเลยตัด
อันนี้เป็นแมตช์แบบเป็นเดธแมตช์นี่ว่าทำไมล้างนี่ว่าเนี้ย มัน
โอ้แม่งโคตรเยอะเลยคุณนัท
มันไม่ใช่ทำลายล้างนี่ว่าอันนี้มันเป็นแมตช์แบบ เก็บคิวนี่ว่าเก็บแบบคิวอะ
ใช่ ผมเป็นภาระไม่ใช่ไหม
เฟรมเรทเยอะมาก
โอ้ไม่ได้คิวเอาจริงเดเอก ไอ้เหี้ยนี่ดักรอเลยสัตว์เอ้ย
แบบนี้ต้องดักเลย
มากูดักนะ
ไหนวะ แม่งยิงผมจิ้ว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 ไหนวะ
นี่นะต้องดักจริงต้องดักจริง ไอ้เหี้ยอยู่นี่นี่ว่ะไอ้สัตว์ แอบเนียนนี่เหี้ย
ผมไม่แตกวะ
ตัววีเลย
อุ้ยแตกเว้ยแตกแตกแตก แตกไปสอง อุ้ยโอ้โห เอ้าดูระเบิดผมโคตรเซอร์ไพรส์อ่ะผมบอกแล้ว คุณเอาระเบิดดักๆไว้ก็ได้นะตามแบบทางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะวิ่งมาเหยียบแน่นอนคุณเชื่อผม ร้อยร้อยเอาบัตรเดียว โอ้ยโดนซ้อน เดี๋ยวก็โดน ลงจากบันไดมา เอาระเบิดวางไว้อยู่ ลงมามันเจอผมแน่ บอกเลย ไปแดกก่อนลูกหนึ่งผมไม่ถึงอีก เนี่ยไม่อยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้ยเอ้ย จะหยิบระเบิดไปหยิบมีดเฉย
อ้าวจบแมตช์แล้วเหรอ
อืมชนะ โอ้คิวสองตัวผมโคตรเที่ยเลย
ชนะครับผมนะครับ
ผมคิวไปสองตัวแม่ง
จัดไปในแมตช์นี้ครับผม
มันเยอะจัดอะ
คุณเอกมาเดี๋ยวผมพาคุณไปเล่นแมตช์นี้ดีกว่า
อะไร
แมตช์แบบทำลายล้างครับผม อ้าวผมเลื่อนยศครับผมนะครับ เป็นจ่าสิบเอกครับผมนะครับ ครับตอนนี้ครับผมครับ แป๊บหนึ่งนะคุณเอกเดี๋ยวผม ให้คุณ เล่นในแมตช์นี้ดีกว่า
เฮ้ยอยู่ทีมเดียวกันเลย
อ๋อแมตช์นี้นี่เองนี่ไงแมตช์โปรดผมเลย จัดไปครับผมครับแมตช์นี้
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดปะเนี่ย
ทำลายล้างไม่รู้ว่าอยู่ทีมเดียวกันหรือเปล่านะ ต้องเช็คก่อน
น่าจะอยู่เดียวกัน ผมเอาเป็น หน่วยเลยวะ หน่วย support แล้วกัน
อ๋อทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
สนับสนุน
ผมเหมือนเดิม ผมจะทำลายล้างมันเองพวกมันเอง
ขอล้าง ขอขอล้างมือหน่อยละไม่ได้ละ
ล้างมือล้างมือล้างมือเนี่ยผมชอบมาดักคุณแถวๆเนี้ย
โอ้ยโดนไปหนึ่ง
โดนแน่ใครมาตรงนั้นบอกเลยว่าโดน หน้านะโดนไปหนึ่งโดนไปสอง
ระเบิดใช่ไหม
เจอระเบิด <laughs> โดนรัวๆครับผม เออ โอ้ยซับกัน อุ้ย ระเบิด โอ้โหยิงยิงมันปากพอจะแตก โดนไปอีกดอกหนึ่ง โดนระเบิดไปอีกดอกหนึ่งเป็นไงล่ะ โดน เละเละบอกเลยว่าเละงานนี้ สะใจเลยครับผมนะ
เนี่ยกด X ข้อความ กด X ข้อความ
อ๋อ โอเค โอ้ย ไม่โดนได้ไง
โอ้โห ใครระเบิดเขาเนี่ย
เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ โอ้รอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อุ้ยมันอยู่ตรงรถนี่ว่ะ
อู้ยิงไม่แตกเสียงดังแป๊กแต่หัวไม่แตก
โหปิงผมเกือบสามร้อยอ่ะ อ๋อสองร้อย
โอ้คุณยังฆ่าได้เยอะผมอีกอะไอ้เหี้ย
สองร้อยสี่สี่ เนี่ยโอ้ยิงแม่งไม่แตกด้วยดิ เหมือนกันเลย ผมผมยิงไม่แตกเหมือนกัน
สวยเฮ้ยเอ้ยโดนหลอยหลังแล้ว
จะว่า
ผมต้องใจ
จะว่าจะแตกก็แม่งก็ไม่แตกนะเว้ย
ผมต้องใจเย็นร่มแล้วบุกอย่างเดียวแม่งเยอะใช่บุกบุกอย่างเดียวแม่งตาย
ใจเย็นเล่น
เพราะแม่งหลายตัวไงสิบหกอ่ะ
ชอบมากันใช่ไหม โดนโดน ชอบวิ่งมากันใช่ไหม
มันเอาปืนยิงกล่องได้เนี่ย
ใช่ยิงได้ยิงได้ยิงกล่องได้ ยิงไม่แตกด้วยเมื่อกี้ เพื่อนยิงให้
โว้หลบ
เฮ้ยคุณเอกนี่หว่าคุณเอกนี่หว่าควันควันในเหลืองผมรู้เลยว่าใคร
<laughs>
ผมเล่นผ่านอยู่เมื่อกี้ เอ้าโอ้โหโดนระเบิด โอ้ โหลไว้เนี่ยตอนนี้โหลไว้เนี่ย
จำ โลดิ
ผมก็ผมก็ตามคนมาเนี่ยแบบเนี้ย โลพอกันเลยเพราะว่าเราเราแบบเข้าช้าไง
อุ้ยเฮียโดนเคมอยสัตว์ ระวังอย่าเข้าไปนะมีปืนมีปืน
ผมมาอีกทางแล้วผมมาดักอีกทางแล้ว
ผมใจร้อนไงเข้าช้าอย่างเดียว
เหี้ยระเบิด วะ ไม่เหี้ยระเบิดมาแบบรัวๆเลยอะ หลบแม่งไม่พ้น โอ้โลผมโลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ปิงเกือบสามร้อย ชนะแล้ว อย่างน้อยเราก็ชนะอ่ะเพื่อน
ใช่ โหผมมาฆ่าได้ตอนจบนี่เหรอ
นี่ครับ
จุดผมมาสปองพิก
ผมอยู่ประเทศไทยครับผมครับ คนเอกอยู่สวีเดนครับผมนะครับ อยู่กับคนละทวีปกันครับผมครับ เข้าใจหน่อยครับผม นะครับ
โหได้ที่สิบสองไอสัตว์เอ้ย ขี้
ผมเดี๋ยวผมรับของก่อน ลุ้นก่อนว่าเป็นของอะไร อ้าว เป็น skin ตัวละคร อันนี้เคยได้แล้วครับผมนะครับ แล้วก็ได้เหรียญตาอีกหนึ่งร้อยโอเค โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมนะครับ ฝาก
มันสั้นไปปะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วยครับผมนะครับ
มันบางทีมันก็สั้นไปคุณอัพน่าจะยาวๆหน่อย แล้วเข้ามากลางเกมแล้วไงคือมันบวกจนจะจบแล้ว
ไม่เราเล่นไปเล่นไปสองเกมแล้วไง เดี๋ยวค่อยมาต่ออีก ตอนที่สองแล้วกัน
อ๋อ
สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค